สวัสดีครับท่านผู้ชมผมทนายภูดิศธนพลินนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการบังคับคดีซึ่งผมจะทำเป็นตอนๆไปอีกทีหนึ่งในรายละเอียดนะครับแต่ว่ามาเห็นภาพรวมของการบังคับคดีก่อน การบังคับคดีเนี่ยก่อนที่จะมาถึงการบังคับคดีได้จะต้องมีคำพิพากษานะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องหมายถึงขั้นตอนที่เลยจากกระบวนพิจารณาของศาลแล้วซึ่งอาจจะเป็นการบังคับคดีของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาซึ่งคดีถึงที่สุดแล้วก็ตามแต่ในรายละเอียดของกฎหมายนะฮะถ้าเกิดว่าฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยที่ฟ้องแย้งก็ตามได้ชนะคดีในศาลชั้นต้นแล้วต้องบอกว่า แม้คดีจะอยู่ระหว่างอุทธรณ์ฎีกาก็ตามก็ยังสามารถนะฮะยังสามารถที่จะบังคับคดีได้ทันทีเลยเว้นแต่คู่ความฝ่ายตรงข้ามเขาขอทุเลาบังคับคดีไว้โดยอ้างเหตุตามกฎหมายนะครับทั้งนี้ในการบังคับคดีจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะมากแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการค้นหาสืบหาทรัพย์สินของจำเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าการบังคับคดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราทำเรื่องบังคับคดีแล้วเจ้าพนักงานไปทำการสืบค้นทรัพย์สินให้หมายถึงตัวความหรือผู้รับมอบอำนาจจากตัวความนั่นแหละเป็นคนไปหาข้อมูลทรัพย์สินของลูกหนี้ ซึ่ง ถ้าเป็น เกี่ยวกับกรณีที่เป็นสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะใช้วิธีคือขณะที่ทำสัญญากันขณะที่กู้ยืมขณะที่ทำการเช่าซื้อเนี่ยเขาจะขอข้อมูลทรัพย์สินของผู้เช่าซื้อหรือลูกหนี้ไว้ให้มากที่สุดหรืออาจจะมีการค้ำประกันมีการเอาทรัพย์สินมาจำนองก็ตามนะครับเพื่อที่เวลาภายหลังที่มีใครพิพากษาแล้วเขาจะสามารถมีข้อมูลของทรัพย์สินเช่นโฉนดที่ดินข้อมูลบ้านต่างๆเพื่อไปบังคับคดีได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปมีหนี้การหรือเป็นการฟ้องร้องทางแพ่งกันเนี่ยปรากฏภายหลังมีการพิพากษาชนะคดีปัญหาก็คือมันจะมา สต็อปอยู่ตรงที่ว่าแล้วจะทำยังไงต่อนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีทำให้นะฮะเจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจตามกฎหมายที่จะไปยึดบ้านยึดรถยึดที่ดินให้แต่การชี้เป้าเนี่ยเป็นเรื่องของตัวโจทก์เป็นเรื่องของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือผู้แทนผู้รับมอบอำนาจที่จะไปดำเนินการสืบค้นนะครับดังนั้นขั้นตอนการบังคับคดีเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานะฮะหรืออาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ยกตัวอย่างคู่กรณีเขาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันก็คือไม่ได้สืบพยานนั่นเองมาศาลแล้วตกลงกันได้พอทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันปรากฏว่าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะ ซึ่งควรน่าจะต้องเป็นจำเลยเขาผิดนัด นัดใดนัดหนึ่งถือว่าผิดนัดทั้งหมดพวกนี้ก็ถือว่าตัวจำเลยที่ผิดนัดนั่นแหละเขาผิดสัญญาแล้วฝ่ายโจทก์ก็ไม่ต้องไปฟ้องคดีใหม่ก็สามารถบังคับคดีตามสัญญาประนีประนอมยอมความได้เช่นเดียวกันก็เป็นอีกที่มาหนึ่งของการบังคับคดีนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมจะพูดแบ่งเป็นตอนๆไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการบังคับคดีเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงทรัพย์สินใดบ้างที่สามารถบังคับคดีได้นะครับก็ให้เห็นภาพรวมก่อนว่าในการบังคับคดีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในส่วนผมก็มีประสบการณ์ในการบังคับคดีมาตั้งแต่ก่อนที่เป็นทนายความและจนมาเป็นทนายความก็ยังทำการบังคับคดีในบางเรื่องให้กับลูกความอยู่นะครับก็จะมีข้อจำกัดการทำงานภาคปฏิบัติรวมถึงรายละเอียดทางกฎหมายเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่อาจจะ คิดไม่ออกหรือปวดหัวว่าเอ๊ะชนะคดีแล้วต้องทำยังไงต่อก็หวังว่าคลิปนี้รวมถึงคลิปตอนต่อๆไปจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนและชมในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ